ได้หยังกินล่ะยาย ยายนุ่ง
โอ้ยปลาตะเพียนไข่เต็มท้อง
ปลา
เออซื้อเครื่องต้มยำมาพร้อม
ปลาตะเพียน
ไปเบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดหยังกิน
อ๋อ ซื้อมาคือบ่ทันได้เป้าหมายเลยแม่นบ่
แม่นย่างอ้อมตลาดสองรอบแล้วก็เลย
ท่านผู้ชมตามมาติดๆเลย
เอานี่ละ
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านว่าเฮ็ดหยังกิน
จ้า จ้า
โอ้ยหอมแท้ ปาดปลาหนึ่งสมุนไพรตัวนี้ อืมตำแจ่วตัวนี้ พริกสด โอ้โห ไปเรียบร้อยท่านผู้ชมเว้ยแจ่วเจียวเราก็เรียบร้อยแล้วไปกินข้าวกันบัดนี้ สวัสดีครับผมมือว่า
สวัสดีจ้า
มือว่านไปให้ไปหน้ามามื้อนี้อยู่บ้าน
<laughs> มื้อนี้อยู่บ้าน
โอ้ยอากาศ
อยู่บ้านก็มีนึ่งปลาเด้พ่อ
โอ้ยมันแล้วซื้อตลาดมาซื้อมาหนึ่ง
<laughs> ก็จั่งว่านั่นล่ะเออ
หาแนวอยู่แนวกิน ออกยากๆจักหน่อยครับผม
จ้ะ
เอาละเอาทุกอย่างกินกินตามใจเจ้าของมักนี่ล่ะ
ป๊าด เบิ่งนี่พวงไข่โถโถโถ
อันนี้เขาเอิ้นปลาตะเพียน
อืมอืม
หนึ่งปลาตะเพียนกิน
เพิ่นใส่แต่เกลืออย่างดีเดียวคือนัวแท้
อากาศมันร้อนก็บ่อยากกินพวก
อันนี้ก็แจ่ว แจ่วขี้ปลาพะนะ
อ่าพวกเนื้อพวกไขปานใด
<laughs> น้องสาวเพิ่นเป็นคนเฮ็ด
ก็เลย
อันนี้ก็มือโปรเฮ็ดกับข้าว
พากันมากิน นึ่งปลา มา
อืม
น้องมามันมาเด้อมาเด้อ
อืม
อืม
แตงหนึ่งก็หวานดี อะ แจ่วขี้ปลาพะนะ
อืม กินแบบนี้มีความสุขดี
อืม
มันอากาศมันร้อน งดเรื่องเนื้อเรื่องไข กินปลามันสิสลัด
แม่น <laughs> ผักกันจองนี่หวานดี
อืม
คิดว่ามันนั่นถอดยอดทันนะ ดึงทุกมื้อ แต่มันกอใหญ่
อิหยังอะเว้าถึงหยัง เว้าอยู่ดีก็
กันจอง
เว้าการจองก็บอกเพิ่นได้ว่าอิหยังถอดถอดถอดยอดทันเพิ่นสิรู้ติ
อืม ผักกันจองอยู่
โอ้ย อืม
แต่กังมันหลายเลยพอระวังนะ
มันกั้งใหญ่อยู่
เนื้อมันก็หวานหวาน อืม
หนึ่งกินเล่นนี่แหละพี่น้องนะทำแบบนี้ อากาศมันร้อน รู้ร่างไง บ่ว่า บ่กินได้เนื้อก็ได้กินยังไม่กินเนื้อ
<chuckles>
อืมก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
<clears throat> อันนั้นแหน่อันนี้แหน่
อืม ตำแจ่ว
ไปยายนุ่งกับนายฮ้อยก็มาเน้นยามมื้อแลงเนี่ยเก็บร้าน
สิบล้านแล้วพักผ่อนเมื่อยเบิดมื้อครับ
จ้ะ กินแล้วก็นอนเนาะ
อืม
<chuckles>
มีอ้วนเอาอ้วนเอาอยู่
อืม
ไปกินหัวปลาให้มันสิเบื่อ
คงขึ้นดังคน <chuckles> หลานน้อยเพิ่นบอกว่าจองไข่เด้อว่าซั่นยาย ซิมหน่อยเดียว
มีปลานิลก็นึ่งปลานิลมีปลาข่อก็นึ่งปลาข่อครับผมมันมีอันนั้นนี่ยายนงลงตลาดเพิ่นว่าโอ้ยอยากกินนึ่งปลาเพิ่นว่า <coughs> อากาศร้อนเฮางดเนื้อเนาะ
กินเป็นบางครั้งบางคราว
อืม
<chuckles>
นึ่งปลาข่อมันบ่คือปลาข่อบ้านเฮาแหม ผมก็เลยบ่นึ่ง
เนื้อมันเป็นเส้นเนาะ
อืม ปลาข่อบ้านเฮาแซ่บอยู่
อืม
ปลาข่อไปทางพยัคฆ์อะนะ
แม่น
อืมพยัคฆ์หน้าดุน
หน้าแล้งเนาะ
เจ้าสูบมาขาย อู้ตัวห้าขา แพงเด้ แพงของเพิ่นอยู่
โลละสองร้อย
ตัวแฮงใหญ่แฮงแพง
มันหายาก
เจ้าไปไปเหมาสามา
ค่าสูบค่าจับติ
ก็แวะอุดหนุนเพิ่นดู
อืม แจ่วขี้ปลา
ในเมื่อทั้งพยัคฆ์บ้านเฮา อีกอย่างหนึ่งก็มัน มันเผาหรือมันแก้ว บ่ระบือเด้อ อีกอันหนึ่งบ้านเฮาอย่าลืมให้ผ่านนะ
<chuckles> เอามาตากแดดจักหน่อยเนี่ยโอ๊ยหวานคัก
เมื่อบ้านกันบ่ผ่านทั้งไป บ่ซื้อ มันเผามาฝากกันถือว่า บ่ได้ผ่าน
คือบ่ได้ไปบ้านนี่
พยัคฆ์ อืม บ่ได้ผ่านบ่ระเบิด
<chuckles>
อืม แซ่บ เนื้อมันหวานดีจ้ะ
แม่น
เนื้อมันพลอย อันกินอันนั้นกินนี่แน่ล่ะ
อืม
พี่น้องมันก็
<chuckles>
เฮาก็อย่าไปเน้น เรื่องเดียวเฮากินได้หลากหลายอยู่
เขามากินปูกินปลาเพิ่นสิว่าติ
โอ้กินทุกอย่างอะ
มันย่อยง่ายเพิ่นว่า <laughs> อืม
หาอยู่หากินแบบบ่ต้องให้เจ้าของเบื่อนะ จะหากินนำตลาดเดะบ่ได้หากินเองเดะ
<laughs>
<laughs> อืม หากินนำตลาดพี่น้อง ไปย่างด้อมๆมองๆตลาด เขาเจ้ามีหยังแหน่มามาขาย คิดอยากหยังก็กินอันนั้นล่ะ ไข่ปลา เฒ่ามาแล้วเพิ่นบ่อยากเดะไข่ปลาแต่เด็กน้อยยากอะ แม่นบ่ เด็กน้อยโอ๊ย
อืม <chuckles> ว้าย ฝานหนึ่งบักแตงน้อย
นึ่งบักแตงติ
อืม อืม แตงน้อยหวาน <chuckles> หวานดี <chuckles> อืม มีแรงแล้วบัด
ที่อยากกินนึ่งปลาเนี่ย กินอั่นพลอยมณีเพิ่นลงปลาดีดีกับผัวเพิ่น
เพิ่นก็มีบ่อปลาเนาะ
อืม อืม ยามมื้อแลงเพิ่นหาปลาปั๊บโลด เพิ่นว่า หาแนวกินแลงเพิ่นว่า <laughs> เป็นบรรยากาศบ้านเรานะ นายฮ้อยก็เลยกับยายนงก็ไปเราไป จัดตั่ว
อืม ขี้ปลานี่เฮ็ดแจ่วแซ่บแซ่บ
มันมัน
แต่ให้มันสุกก่อนนะ
อืม เรานึ่งให้มันสุกแล้วเรามาบีบใส่แจ่ว
อืม มันคล้ายๆพกดีเนาะ
อืม
แจ่วดี <chuckles>
แจ่วดีปลา
แต่ แจ่วดีปลา <chuckles> ต้องใส่พริก พริก ใส่พริกสดนี่
อืม
อืม แซ่บอีหลี
คันบ้านเราคันได้นึ่งปลานี่ โอ๊ย โฮมพี่โฮมน้อง หลายหยุมหยำหยุมหยำแป๊บเดียวกินตับ อือฮึ
ไข่นี่ล่ะสิหมดก่อนหมู่
อืม
<chuckles>
ไข่สิแบ่งไว้ให้ลูก
อืม
อืม คนสมัยกี้ แต่กี้ยังมีปลาค่าวเนาะ ปลาค่าว ปลาข่อใหญ่ โอ๊ย ปลาดู่ใหญ่ติด
อืม มัน
ติดตงติดไซ มื้อบ่มีดอกครับผม มีแต่ปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยงแหน่ ปลาเขื่อนแหน่ พวกลูกหลานมันไปติดเบ็ดมา ติดเขื่อน
ปลาเขื่อนแซ่บเดะ มันหวาน
อืม
เนื้อมันหวาน
มันเป็นปลาธรรมชาติไง
แม่น
ปลาน้ำกว้าง อืม
อื้อฮือ มีแรงแล้วบัดนี้ สิกินข้าวลง <coughs>
กินแล้วบ้านเราคันได้กินแบบนี้ก็ ถือว่าแซ่บ ยามวันอากาศร้อนร้อนก็ตำบักหุ่ง
กินหลายคนเนาะ
ตำแตงแบบว่า อืม โฮมกัน พวกตำหูกตำตำสากกันก็โฮมกันจั่งซี้
อืม อั่นมี
พวกใดอยู่บ้าน
มีบักหอยก็เอามาต้ม <chuckles>
อืม ไปเราโฮมกันว่า
ต้มสู่กัน
อืม ซุมื้อนี้
อืม <chuckles>
รูปแบบจั่งนั้นก็ยังมีบ่เนี่ย คือมันว่ามันห่างหายไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็น ยุคใหม่รั้วรอบขอบชิด
บ่ค่อยมีแล้ว
อืม
ตำหูก
เรือนก็มี อั่น รั้วมีขอบ ไปเรือนไผก็ยากเดะซุมื้อ บ่คือสมัยแต่กี้อะ บางทีอยากไปเรือนไผก็ไป ไปนั่งเล่นกัน นั่งได้ทุกมื้อนี้ ประตูหน้าต่างรั้วรอบขอบชิด บ่คือเก่า
โอ้
แต่กี้แต่ก่อนเนี่ย โอ้ย เสียงหมากกะโลง งัวควายเข้า อั่น บาดโป่งเป่งโป่งเป่ง
บ่แม่นธรรมดาเดะ เราม้างสองคนยังบ่ทันได้ครึ่งอยู่ <laughs> อือ
อืม
มันไข่ใหญ่อีหลีเดะ ปลานี่เนาะ
ยาม ยาม ยามมื้อแลงก็เอิ้นกันกินข้าวแหล้วมาเด้อ ได้หยังเพิ่นว่า นั่นคือฮีตสิบสองคองสิบสี่ของคนบ้านเรา คือสิบ่เบิดดอกให้กินจั่งใดก็บ่เบิด
<chuckles>
อืม กินพอแล้วแลงแล้วงาย
พอได้ชวนพี่ชวนน้อง <chuckles> กินนำกัน
อืม ไผกินข้าวบ่แซ่บก็มาเบิ่งแนวกับยาย ยายนงกินข้าว
อา อืม
อืม
หือ
ยิ่งคนมีอายุมากมากเนี่ย อย่าให้เพิ่นกินของที่เพิ่น เพิ่นบ่เคยกินครับ ให้เพิ่นกินของที่เพิ่นเคยกิน เพิ่นสิมีความสุข ป่นแหน่ แจ่วแหน่
พู้น
อืม อืม
ไปเลี้ยงวัวพ้อ รอยส่ำนี้ล่ะ
หือ สิมีความสุขของเพิ่นดอก อันนี้เป็น รูปแบบการกินของคนบ้านเราดอกหวา แต่เพิ่น คนที่มี ฐานะเพิ่นอาจสิ
อืม
มองว่า โอ้ย หากินไสก็ได้ดอก อันกินแบบนี้นายฮ้อยกินได้ทุกคาบ มีแจ่วมีนึ่งปงนึ่งปลาเนี่ย
อืมแสดงว่าเฒ่าแล้ว
เฒ่ายอมรับอยู่
<laughs> โอ้
ตำแจ่วตำหุ่ง
บ่
อืม
โอ้สองคนกินข้าวกล่องใหญ่หนึ่งก็
อืม คือสิบ่เบิดดอกปลานั่น
ถือว่า <laughs>
อืมเอา
หมดบ่ได้
อืมเอาไว้ให้ลูก
ตาหลานน้อยเขียวปัดใส่อยู่นะ <laughs>
กินแค่อิ่มกิน
กิน อืมกินแค่อิ่มแล้วก็
กระเพาะมีสี่ส่วนนี่กิน
แม่น
อ่าสามส่วนให้เหลือจักส่วนหนึ่ง
ฮอดยามแลงนี่บ่ได้เดะคิดฮอดพี่ฮอดน้องต้องหาแนวมา
อืม
ชวนกิน
มารอคนกินข้าวครับ
จ้ะ <chuckles>
สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแรงกันทุกคนล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วเด้อ
สวัสดีจ้า
สบายดีครับ